สวัสดีครับ วันนี้ขนมพี่เตียนจะมาชวนคุยต่อนะ พี่เตียนจะมาชวนคุยต่อในหัวข้อที่เรื่องว่า ไม่ผ่านโปรคือใจร้ายหรือ บางทีเราก็มีความสับสนนะระหว่างความคิดที่ว่าใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำงานกับบริษัทแล้วในช่วง probation แล้วเรามองเห็นนะว่าเขาคงผ่านไปไม่ได้ เขาคงทำงานไม่ได้ หรือเขาคงพัฒนาต่อไปไม่ได้ มันก็จะมีความคิดที่โต้แย้งกันอยู่สองฝั่ง ก็คือฝั่งหนึ่งก็บอกว่าต้องให้โอกาสเขา เช่น <coughs> ขยายโปรให้เขาเป็น 6 เดือน ถ้าไม่ได้อีกก็ลองขยายโปรให้เขาดูปีนึง เผื่อเขาอาจจะฉายแสงได้ก็ได้นะ หรืออีกมุมนึงก็อาจจะมองว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ อย่าให้เขาเสียเวลาเกิน 3 เดือนกับเรา สองแนวความคิดเนี่ยถามว่าถูกหรือผิดตอบไม่ได้ พี่เตียนก็เคยใช้ทั้งสองแนวความคิดนะ สมัยพี่เตียนทำงานใหม่ๆเนี่ย เวลาพนักงานที่ดูทรงแล้วไม่น่าจะผ่านโปรได้เนี่ย พี่เตียนก็จะมองในแง่บวกว่าเขาน่าจะ train ได้ เขาน่าจะฝึกได้ ถ้าเราลงไปคลุกคลีกับเขา support เขาเต็มที่ น่าจะทำให้เขาผ่านโปรได้พัฒนาได้ แต่มันไม่จริงเสมอไปนะ นั่นคือความคิดแรกสมัยพี่เตียนทำงานใหม่ๆ ก็จะให้โอกาสเสมอ แต่หลังๆมาเนี่ยพี่เตียนจะรู้เลยว่า ถ้าหากว่า 3 เดือนแรกหรือ 2 เดือนแรก เรามั่นใจนะว่าเขาไม่เหมาะกับงานนี้ เขาไม่สามารถจะไปต่อได้จริงๆ ต่อให้เราจะทุ่มเทเวลาพัฒนากับเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน เพราะพื้นฐานเขาไม่ได้เนี่ย เราต้องตัดใจให้เขาไม่ผ่านโปรเลยนะ ถามว่าทำไม ดูเหมือนภาพผ่านๆก็เหมือนใจร้ายนะ แต่จริงๆแล้วคือสิ่งที่เรากำลังใจดีกับเขา เพราะว่าอะไรรู้ไหม การที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ผ่านโปร เพราะเขาไม่เหมาะสมกับเรา ไม่ได้แปลว่าเขาไร้คุณค่าหรือไร้คุณสมบัติหรือไร้ความสามารถนะ อาจจะเป็นเพราะว่าความสามารถของเขากับงานของเราหรือวัฒนธรรมของเราหรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมวันนี้มันไม่เหมาะกับเขา ดังนั้นถ้าเขาฝืนไปมันก็ไม่ฉายแสงอยู่ดี เสียเวลาทั้งเขา เสียเวลาทั้งเรา และสุดท้ายมันก็ต้องจบด้วยการให้เขาออกไปอยู่ดี แต่อาจจะทำให้เขาเสียเวลากับเราไปปี 2 ปี 3 ปีโดยที่ไม่จำเป็น ถ้าหากว่าเราให้เขาไม่ผ่านโปรเลยเนี่ยภายใน 3 เดือนแรก แน่นอนมันเจ็บแต่มันจบ เขาอาจจะไปที่ใหม่ ใครจะไปรู้ ไปที่ใหม่เขาอาจจะกลายเป็น star ของที่นั่น เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะว่า character วัฒนธรรม พฤติกรรม จริต ความสามารถของเขาอาจจะเหมาะกับองค์กรใหม่ที่รองรับและไปด้วยกันได้ดี มันจะทำให้เขาฉายแสงได้ภายในเวลา 1 ปีที่เขาไปเริ่มต้นที่ใหม่ แทนที่เขาจะอับแสงกับเราอีกปี 2 ปี โดยที่เราพยายามฝืนทนไปก็เสียเวลาเปล่านะครับ ดังนั้นอยากจะฝากคนที่ต้องตัดสินใจระหว่างจะยื้อจะฝืนและคิดว่าทำได้กับคนที่ตัดสินใจจบอาจจะเจ็บแต่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ก็ลองคิดดูนะครับ พี่เตียนเคยลองทั้งสองแบบแล้ว แต่ระยะหลังๆพี่เตียนบอกเลยว่าพี่เตียนใช้วิธีถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่ผ่านโปรก็คือให้จบเลยนะครับ เพราะเวลาคือสิ่งที่มีคุณค่าทั้งกับเขาและกับเราและกับบริษัทนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ